จังหวัดลำปางท่านสิทธิชัยจินดาหลวงรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางท่านนายอำเภอแจ้ห่มนะเจ้าท่านนายอำเภอยุทธพงษ์ชัยสอนนะเจ้ารวมไปถึงหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนในวันนี้ตัวแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเจ้าขอเสียงปรบมือดังๆกับทุกท่านบนเวทีแห่งกำหนึ่งเจ้า
ครับ ครับและที่ลืมมาได้ครับปรบมือให้กับตัวเก่าตัวเจ้าอำเภอแจ้ห่มทุกคนครับ
เอ๊ะเอ๊ะอ่ะเออ
วิสาหกิจชุมชนนะครับและอาชีพเสริมจากการเลี้ยงปูนะครับจะถูกต่อยอดไปเรื่อยๆครั้งนี้ครั้งที่หนึ่งนะครับครั้งต่อไปสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าพูดไปเรื่อยๆนะครับซึ่งทางประมงจังหวัดลำปางให้การสนับสนุนและส่งเสริมอยู่นะครับ
สิบปุ่นอะ เอาจน เจ้า เอาจนเขาสองคนเข้ามาได้เนาะ
ครับเขาจะซวกเต้ามาอยู่
ใช่เจ้า และหลังจากนี้นะเจ้าเขาก็จะได้ไปลิ้มรสอาหารนะเจ้าว่าเมนูตีทำจากปูอันไหนลำสุดนะ
ใช่แล้วครับ ตอนนี้มีการตักเอาเมนูปูสามรสครับจากการเปิดของท่านประธานท่านนายอำเภอและท่านประมงจังหวัดลำปางแจกจ่ายให้กับพ่อแม่พี่น้องได้กินกันตัวนะครับอันนี้จะหอมหวานกรอบล้ำขนาดไหนนะครับจะทรงเครื่องถูกปากถูกใจ
เชิญเลยค่ะ
พ่อแม่พี่น้องนะครับท่านผู้เกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานณเพียงใดตอนนี้เราจักแจกแล้วและด้านขวามือของผมนะครับพี่นี้เดี๋ยวจะมีการจิ้มและก็ให้คะแนนก็เป็นการประกวดการทำอาหารจากเมนูปู
ใช่แล้ว ปูนี่มันตึกล้ำนะไอ้อ่า
ลำครับโดยเฉพาะปูจากอสมทลำปางนะครับ
ปูปูไอ้ยังอ้อไอ้ยังอ้อกะล้ำนะเจ้า
ครับอันนี้ปูนี่นะครับนอกจากกินมาได้มาเตื้อนะครับยังยำได้ตัวเองนะครับอ่าเอาไปคุยยี่คุยยำได้ก่อนมาได้เนาะ
อ่า ค่ะ
อ่าตอนนี้ถ่ายรูปนะครับด้านหน้าเวทีครับด้านหน้าเวทีถ่ายรูปด้วยกันนะฮะ
ด้านล่างเวทีนะเจ้าเชิญเลยเจ้าเชิญทุกท่านบันทึกภาพร่วมกันด้านหน้าเวทีเลยนะเจ้า
เนี่ย แล้วปูจริงๆอยากให้ทุกท่านหันหลังให้กล้องนะเนาะเพราะว่าตั้งหลังเนี่ยหันก็มันจะมีตัวหนังสืออยู่ข้างหลัง
เจ้า พ่ออย่างเจ้า อ๋องาม ใช่แล้ว
ตอนนี้นะครับท่านผู้เกียรติทุกท่านครับหลังจากที่ถ่ายด้านหน้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเรียนเชิญท่านประธานพร้อมกับท่านผู้เกียรติทุกท่านนะครับหันหลังให้กับช่างภาพด้วยนะฮะ
อ่า
อ่าด้านหันหลังก็หันหลังเพราะว่าด้านหลังของเรา
ปูสวยปูสวยค่ะข้างหลัง
ปูสวยไหมฮะด้านหลังมีชื่อปูด้วยนะฮะ
ใช่แล้ว
อ่าตรงนี้นะครับเราจะบันทึกภาพแล้วก็เข้ากับฉากด้านหลังนะครับเพื่อเป็นที่ระลึกครับ
เจอเจอเลยค่ะ
ของเราก็หันหลังหน่อยหันหลังหันหลังหันหลัง
ขอบพระคุณนะเจ้าอ่าหลังจากนี้บันทึกภาพร่วมกันนะคะอีกสักครั้งหนึ่งเชิญเลยค่ะกลับหลังหันอีกรอบ